สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะที่ปิ๊งตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่จะกลับมาดูในเรื่องของดวงที่เป็นดวงรายปักษ์นะคะ ซึ่งการทำนายครั้งนี้นะคะเป็นการทำนายสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาค่ะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะในช่วงเวลาตามที่ปิ๊งบอก แล้วก็ย้ำกันนิดนึงนะคะว่าใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ ปิ๊งจะเลือกไพ่ให้ทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ เป็นตัวแทนของ สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับคนเกิดวันศุกร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว มาดูกัน โอเค ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเค เรามาดูกันใบแรกนะสำหรับคนวันศุกร์เองค่ะนะคะ จริงๆแล้วในช่วงเวลาสุดท้ายนะ ก่อนแบบ ก่อนแบบไปจะไปปีหน้าเนี่ย คุณก็ดูแล้วแบบมีความสุขกายสบายใจนะ คุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณแบบว่าชิลมากขึ้น สบายมากขึ้นนะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะอยู่กับตัวเองจริงๆ แล้วก็การอยู่ของคุณเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแค่พักผ่อนหรือการใช้เวลากับตัวเอง แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะ กับการที่แบบได้อยู่โดยที่ไม่ต้องไปนั่งโพสเฟซ ไม่ต้องไปนั่งแบบสื่อสารอะไรกับใครมากมายนะ ความสุขของคุณคือเรียบง่ายมากนะ กับการที่อยู่นิ่งๆเฉยๆได้ใช้เวลากับตัวเองนะคะ ทีนี้ตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ คิดไต่ตองนะคะ ในเรื่องของเหตุการณ์เดิมๆที่ผ่านมาต่างๆนะคะ คุณไม่ได้รู้สึกกับอะไรที่คุณเคยผิดพลาดไปนะ อาจจะมีแบบคิดมากวิตกกังวลน้อยไปบ้าง แต่ว่าคุณก็ไม่ได้จดจ่อไม่ได้คิดมากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คือด้วยความที่ว่าคนวันศุกร์เองเนี่ยจะมีตำแหน่งดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราเนี่ยคือเลขหกรหัสธาตุในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็คือธาตุน้ำ แต่ว่าจะเป็นแม่น้ำ คุณจะมีความใจดีอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณก็คือยังคงที่จะเหมือนกับ รักในเรื่องของการเป็นผู้ให้การช่วยเหลือคนอื่นนะการ support คนอื่นแต่ในช่วงเวลานี้เองเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะแคร์ตัวเองเยอะคุณจะหันมา support ความรู้สึกของตัวเองดูแลตัวเองมากกว่านะคะส่วนนะสิ่งที่จะต้องบอกเลยว่าต้องต้องระวังนะอันนี้ให้เตือนเอาไว้เลยมันขึ้นมานะก็คือตำแหน่งวินาศเกี่ยวกับในเรื่องของการคิดการวางแผนการทำอะไรใหญ่ๆจริงอยู่ค่ะที่บางทีเราอาจจะมองเป้าหมายอนาคตอะไรที่มันมันเป็นใหญ่ๆเอาไว้เพื่อที่จะเราจะได้มีในเรื่องของ passion นะแต่ว่าการคิดใหญ่นะตรงเนี้ยมันอาจจะส่งผลเสียทำให้คุณเนี่ยคิดมากวิตกกังวลนะจนคุณรู้สึกกดดันตัวเองไม่มีความสุขที่ต้องบอกไปว่าอย่าคิดมากเนื่องจากว่าคนวันศุกร์เองเนี่ยเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะอิงจากในเรื่องของความรู้สึกเป็นที่ตั้ง คุณจะเลือกนะทำในสิ่งที่คุณรักถ้าเกิดคุณเลือกได้นะคุณจะทำสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นพอทำอะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนกับคุณคาดหวังเยอะคุณตั้งใจเยอะพอมันไม่ได้เป็นอย่างใจที่คุณหวังนะคะอย่างที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยคุณจะนอยแล้วก็จิตตกง่ายนะคะทีนี้อีกอย่างนึงที่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้น ก็คือในเรื่องของงานนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำอยู่ในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดหัวในเรื่องของงานเกี่ยวกับผู้คนนะบางทีคุณอาจจะเจอผู้คนที่คุยกันแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะหรือว่าบางทีเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวอาจจะเอาปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับงานเนี่ยมาให้กับคุณจนคุณรู้สึกอึดอัดใจนะส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจในช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นการเจรจาเนี่ยคุณอาจจะต้องวางแผนดีๆนะเพราะว่าไม่งั้นตัวคุณอาจจะเสียผลประโยชน์มากกว่าที่จะได้ประโยชน์นั่นเองค่ะ ส่วนตำแหน่งการเงินนะคะขึ้นมาเป็นยังไงล่ะนะขึ้นมาตำแหน่งการเงินสภาพคล่องการเงินนี้ก็คือยังคงดีอยู่นะไม่ถึงกับว่าติดขัดหรือว่าขัดสนอะไรนะคะแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะมีความคิดนะที่อยากจะหารายได้ตรงอื่นตรงนั้นตรงนี้เพิ่มเติมนะถามว่ามันมันแย่ขนาดนั้นไหมไม่แย่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะใช้จ่ายได้สุรุ่ยสุร่ายหรือว่าแบบใช้โดยที่แบบคุณแบบไม่ต้องคิดอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะคนวันศุกร์พื้นดวงใช้เงินเก่งอยู่แล้วนะคะตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องคิดแล้วก็วางแผนมากขึ้นนะคะเวลาตอนที่จะใช้จ่ายอะไรแต่เอาเป็นว่าให้สบายใจได้แล้วกันว่าในช่วงเวลานะที่ปิ๊งทำนายเนี่ยการเงินของคุณไม่ได้แย่นะคะจะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะส่วนนะคะในเรื่องของเพื่อนค่ะ อืม ในเรื่องของเพื่อนขึ้นมาเพื่อนมีน้อยซะเหลือเกินนะอยู่กับตัวเองมากกว่าจริงๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ใครเข้ามาในชีวิตของเราเยอะ คุณจะอยู่กับตัวเองคุณจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งคุณจะเปิดเผยแค่มุมใดมุมหนึ่งหรือว่าคุณอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่คุณแบบไม่อยากสื่อสารไม่อยากพูดอะไรกับใครซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะเพราะว่าตอนนี้คุณพยายามที่จะเหมือนกับมองตัวเองนะคะทบทวนตัวเองมากกว่านะคะหรือว่าอะไรที่เป็นความลับเนี่ยคุณก็คือค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีกำแพงกั้นเอาแล้วอะว่าไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังเท่าไหร่นักนะคะหรือว่าคุณอาจจะเลือกที่จะเหมือนกับ ให้เขาเห็นแค่บางมุมบางอย่างเท่านั้น ปิ๊งมองว่ามันไม่ได้เสีย อาจจะด้วยความที่ว่าตัวคุณเองอาจจะเจอคนที่แบบเคยมีพฤติกรรมนะคะที่ไม่ดีกับคุณหรือว่าการปฏิบัติอะไรหลายๆอย่างทำให้คุณเนี่ยสร้างกำแพงตรงนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนในเรื่องของการหางานค่ะ มีเกณฑ์แนวโน้มที่คุณจะได้งานใหม่ทำอะไรใหม่ไหมมีแน่นอน แต่ว่าขึ้นมาว่าตัวคุณเองเนี่ยยังไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ คืออยากจะเปลี่ยนแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยคุณจะแบบยึดติดกับที่เดิมนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าเหมือนกับไม่รู้ว่าการไปที่ใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรที่มันแย่กว่าเดิมหรือเปล่า เอาไหนดูซิถ้าเกิดคุณตัดสินใจจะไปจริงๆจะเป็นแบบไหน มันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดอ่ะ มันมีทั้งดีทั้งเสียนะคะ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของรายได้ รายได้จะเพิ่มขึ้น แต่คุณจะเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิม หรือนะคะ งานเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะ เช่นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนี่แหละ ซึ่งจะมีผลเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานของคุณค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง คนใกล้ตัวนะ คนใกล้ชิดนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งพันธุนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้อง อืม ขึ้นมาค่ะ มีเกณฑ์แนวโน้มค่ะที่จะมีญาติผู้ใหญ่มาหาคุณหรือว่าติดต่อมานะ ตัวคุณเองก็ให้ลองคุยนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณแบบไม่ได้คุยกันนานละนะคะ อาจจะมีการปรึกษาหารือกัน หรือว่ามีการนัดแนะกัน การที่จะวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งร่วมกันนะคะ ก็คือคนในครอบครัวของคุณนี่แหละ อาจจะมีการนัดเจอ มีการพูดคุยกันก็ลองดู ส่วนที่อยู่อาศัยนะคะ ส่งผลดีไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่ได้สบายๆ ถ้าเกิดจะเป็นการปรับเปลี่ยนนะ เพื่อทำให้เหมือนกับเป็นการต้อนรับนะคะ เป็นส่งท้ายปีแล้วก็ต้อนรับปีหน้าแล้วกันก็ ในช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้หาซื้อในเรื่องของ accessory ของแต่งบ้านที่เป็นโทนสีส้มสีชมพูนะ เป็นการกระตุ้นเป็นการเสริมดวงนะคะ ส่วนตำแหน่งปุตตะค่ะ เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆ ขึ้นมาสวยงามค่ะ คนที่มีความคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าคนที่แบบวางแผนที่อยากจะลองนะคะ ในเรื่องของแบบหารายได้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของการศึกษา เป็นในเรื่องของการหาความรู้ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ส่งผลดีทั้งนั้นเลยนะคะ แต่การทำอะไรครั้งนี้เนี่ยมันขึ้นมาว่า ตัวคุณเหมาะกับการทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่านะคะ การที่แบบจะไปวุ่นวายอะไรกับคนอื่นมากมาย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดใจ เพราะว่าตัวคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับเหมือนจะกล้าพูดนะ แต่จริงๆแล้วคุณไม่กล้า มันเลยทำให้เวลาตอนที่คุณทำอะไรร่วมกับใครเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าอึดอัดนะ หรือว่าทำไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่ใจต้องการ อ่ะ เป็นเอาเป็นว่าถ้าเกิดจะทำธุรกิจก็ให้เน้นเป็นในเรื่องของการทำด้วยตัวเองเป็นหลักละกัน ทีนี้โอกาสสิ่งที่มันจะเพิ่มเติมเนี่ย มันก็มีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของการที่จะได้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็มีในเรื่องของเกณฑ์การศัลยกรรม ถ้าเกิดใครจะศัลยกรรม มีเงินโบนัสแล้ว หรือว่าได้เงินแล้ววางแผนนะคะ ในเรื่องของการศัลยกรรม การดูแลตัวเอง การเสริมความงามต่างๆ ส่งผลดีหมดเลยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งอริสิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ ให้ระวังการทะเลาะขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ อืมที่อาจจะเหมือนกับเคยดีกับคุณแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีในเรื่องของคำพูดนะอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับไม่อยากคุยกับเขาลองพิจารณาดูแล้วกันดูนะคะว่าคนเนี้ยเขาแบบ หวังดีหรือหวังร้ายแต่ถ้าเกิดไพ่มันขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะพูดตรงพูดแรงแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเขาก็หวังดีกับคุณนะเขาไม่ได้คิดร้ายกับคุณแต่แค่บางอย่างการสื่อสารของเขาอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกเท่านั้นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะตำแหน่งปัตตนินะเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ความรักมั่นคงนะแต่มันจะเป็นในลักษณะเหมือนกับความสบายใจจะไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวามากมายหวานใส่กันแต่คุณจะมีความรู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ยทำให้คุณสบายใจได้ไอ้ความสบายใจเนี่ยมันมีค่ามากนะ ถ้าเกิดเรารักกันแล้วเราแบบต้องทะเลาะกันมีปัญหากันมันก็ไม่ใช่ความรักอะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยแล้วเป็นในช่วงแบบวัยทำงานอายุ สามสิบ สี่สิบเนี่ยจะเข้าใจประโยคนี้ของปิงได้ดีเลยว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดอะคือความสบายใจนะคะถ้าเกิดเขามีความสบายใจให้กับเรามันอยู่กันได้แต่ถ้าเกิดเขานำปัญหามาให้กับเราทำเรื่องทุกข์ร้อนให้กับเราเราก็ไม่มีทางที่จะแบบมีความสุขแน่นอนนะคะทีนี้ ขึ้นมาถ้าเกิดคุณอยากจะ เติมความหวานเดี๋ยวจะหยิบไพ่ขึ้นมาให้อีกใบหนึ่งแล้วกันนะคุณต้องไปที่ใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะการไปท่องเที่ยวการไปพักผ่อนก็จะส่งผลทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะคะ ส่วนคนโสดค่ะมาดูกัน คนโสดคนโสดก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ของคุณนะคะทีนี้จะมาจากไหนจะมาจากการที่ผู้ใหญ่แนะนำนี่แหละนะคะแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยถูกใจเขาเท่าไหร่แต่ถามว่าเขาเป็นคนดีไหมดีนะ ลองเปิดใจดูนะคะบางคนอาจจะปิดกั้นตัวเองมานานละแล้วก็เหมือนกับลองหาโอกาสดูมันมีแนวโน้มนะคะที่จะมาจากการแนะนำแล้วก็มีแนวโน้มอีกอย่างหนึ่งที่ว่าคุณจะได้คู่ที่มีอายุห่างจากคุณเยอะก็คืออายุมากกว่าคุณนั่นเองนะคะแต่คือเขามาโดยการที่มีผ่านในเรื่องของเพื่อนผ่านในเรื่องของผู้ใหญ่คัดกรองเรียบร้อยแล้วก็ขอให้คุณสบายใจได้ ส่วนนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะสุขภาพในช่วงจังหวะนี้ค่ะให้ระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าร่างกายคุณแบบไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ <laughs> พูดเป็นเหมือนกับมือถือเลยมันหมายถึงอะไรโดนแบบอากาศเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยคุณจะป่วยง่ายนะคะบางคนก็จะเป็นภูมิแพ้บางคนก็จะเป็นหวัดง่ายปวดหัวเหนื่อยง่ายนะร่างกายมันดูแบบอ่อนล้าอ่อนแรงไปซะทั้งหมดก็พยายามที่จะพักผ่อนเยอะๆทานน้ำเยอะๆแล้วก็ดูแลสุขภาพหาของกินที่มีประโยชน์ให้กับตัวเองแค่นี้ก็ทุกอย่างก็จะราบรื่นแล้วนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับรถนะคะเวลาเดินทางไปไหนยังไงก็พยายามที่จะมีสตินิดนึงละกันนะคะอย่าแบบไปเล่นโทรศัพท์หรือทำอะไรที่แบบทำให้คุณหลุดสมาธิอาจจะมีการเกิดขึ้นได้แต่อุบัติเหตุไม่ได้ร้ายแรงค่ะถ้าเกิดเต็มที่อาจจะเป็นการเฉี่ยวชนหรือมีอะไรเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นก็เตือนเอาไว้เป็นแนวทาง และนะคะในเรื่องของการที่จะทำบุญเสริมไหนดูซิการทำบุญเสริม ถ้าเกิดทำบุญเสริมในช่วงนี้ค่ะเน้นไปในเรื่องของการบริจาคค่ะนะคะบริจาคให้กับตามศาลเจ้าก็ได้บริจาคให้กับตามวัดก็ได้นะแล้วแต่คุณได้เลยส่วนในเรื่องของเลขนะคะที่จะเป็นเลขพลิกดวงเลขเสริมดวงของคุณนะการบริจาคบริจาคเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้มีในเรื่องของกำลังของดาวพฤหัสก็คือเลขห้านะคะ คุณนะมีรหัสธาตุประจำตัวคือเลขหกนะการใช้ดึงพฤหัสเข้ามาหกห้าเนี่ยจะหมายถึงคู่ทรัพย์คู่โชคการประสบความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยนะก็ทำตามนี้ไปส่วนในเรื่องของสื่อนำโชคค่ะ สื่อนำโชคของคุณจะมาจาก ความฝันนะคะจะมาจากในเรื่องของแบบอาจจะมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่แบบลี้ลับเนี่ยมาบอกกับคุณให้คุณลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะเป็นสื่อที่ทำให้คุณมีในเรื่องของเกณฑ์โชคลาภการได้อะไรมาแบบง่ายๆแต่ว่านะถ้าเกิดมันยังไม่ง่ายพอเดี๋ยวจะมีง่ายกว่านั้นก็คือเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบเลขนำโชคให้กับคุณนั่นเองค่ะนะคะมาดูกัน จะหยิบให้ทั้งหมดสี่ใบ นะสิ หนึ่ง สอง สาม อ่ะใบนี้แล้วกัน สี่ดูซิว่าจะได้เลขอะไรบ้าง เก้า ศูนย์ สาม เจ็ดนะคะตามนี้เลยเลขเก้าสามารถแทนค่าเลขหกได้เลขสามสามารถแทนค่าเลขแปดได้ก็ขอให้ช่วงเวลาที่ปิ๊งทำนายมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ